รัฐบาลลาวเล็งเพิ่มเงินเดือนค่าแรงงานขั้นต่ำเพื่อบางเทไค่ายค่าของซีภายในและว่างว่าแรงงานลาวจะหุ้นขึ้นมากับสายแรงงานที่ประเทศตนจากกระแสข่าวที่คนลาวพากันออกไปสายแรงงานอยู่ต่างประเทศเป็นจำนวนล้นงลายหากเทียบสายตะกอนและส่งผลให้ประเทศลาวบางเขตต้องค่าแรงงานภายใน ย่อนสาเหตุค่องพิษทางด้านเศรษฐกิจและค่าของซีบที่สูงขึ้นหากเทียบสายหลายหับขารพชสชนแล้วแมนหลายฮับและรลายจ่ายยังบทันสมดุลกันซึ่งได้เหตุให้การซอกห้าวเหตุงานทํทำเพื่อให้ได้ลายับที่สูงขึ้นจึงได้กลายเป็นปัจจัยหลักให้แก่ผู้ที่ใช้งานที่จะต้องซอกสแสวงหาเพื่อห้ตนเอง มีวิเหตุงานทํทำที่ดีและมีรหลฮับที่สามารถปลจนเจียวครอบครัวลูกหลานและคนอมข้างใดนอกจากนั้นก็ยังต้องต่อสู้กับอัตรางเงินที่อ่อนค่าหลงก็เดิมการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคแม้ที่ว่าต้องเพิ่มขึ้นสองเท่านั่นเองก็เนื่องมาจากค่าแรงงานขั้นต่ำที่อย่างบสถสมานตับสนองได้เพียงพอต่อกับความต้องการข้าแรงงานในประเทศเหลา่าในปัจจุบัน ซึ่งค่าแ่งงานข้องราวในเบืองตนเมนอยู่ที่1 0 0 0ล้านซามแสนกีบถ้าเทียบใส่อัตรตาเงินต่างประเทศแมน68เรียญต่อคนต่อเดือนและ2,600บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งเบงเห็นแล้วว่ายังบ่เพียงพอต่อกับการเป็นยุคุประสาชนผู้ใช้แรงงานจนในที่สุดจึงเหตให้ ให้งานลาถยอยและหลังไลไปซะให้งานอยู่ต่างประเทศเป็นต้นมันประเทศไทยเป็นเหตุเหตุให้ต้องห่ังไกลจากบ้านเมืองและครอบครัวก็เพื่อความสุขความสบายในอนาคตและเพื่อเป็นการตบสนองต่อความห็งหองต้องการของปูนซีแห่งงานนั้นจนมหอดวันที่16สิงหาส่งพร3้ม ก็ได้มีแจ้งการจะกข้อว่าการส้านังงานนายกแจ้งปรับขึ้นเงินเดือนขั้นต่ําจาก1,300านสมเซนกีบมาเป็น1 6านกเซนกีบตัวคนตัวเดือนหรือเท่ากับ80ซีเรียลดอลลาร์สหรัฐและ3,200บาทตัวคนตัวเดือนโดยอิงตามมาติกประชุมข้อรัฐบาลลาวประจําเดือนกรกฏสองพันสาวซซึ่งจะเริ่มปฏิบัติ แม่นับตั้งแต่วันที่1ตุลาซอมพัสซ้ามเป็นต้นไปภายหลังแจงกันสำหรับนี้ได้ออกไปที่สาธรณะซึ่งก็ได้เหตุให้มีคนลาบางกลุ่มได้เข้ามาแสดงขามห็นไปต่างๆน,น,นานาเข้ามาว่านี่อาจจะเป็นเพียงการแก้ไขที่ปลายเหตุยังบบแมนต้นเหตุเพราะเงินตาต่างประเทศก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อสานก็ตกเป้าละ6กถึงเจ็เสนกีบแล้วยังบุรวมค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถที่นับมือนับสูงขึ้นและค่าใส้จอื่นอื่นอีกบางคนก็แสดงความคิดเห็นไปแนวทางเห็นดีกับแจ้งการสบับดีว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าบบมีการปรับขึ้นพอช่วยแก้ไขรายฮับรายจ่ายประจำวันใด คนก็ว่าว่าอาจจะบสามารถดึงเอาผู้ใช้งงานลาวจากต่างประเทศกลับมาได้แต่ก็ยังดีกว่าบบมียังเพิ่มขึ้นเลยส่วนอีกด้านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงเป็นใหญ่ต่อกับสภาพนภาพเงินเกี้ยองลาวที่อาจจะยิงเฟอร์ล่ขึ้นกว่าเก่าเพราะก็ยังคงมีผู้ที่ช่วยโอกาสมักปรับขึ้นราคาสินค้าเส้นเดียวกันในสถานการณ์แบบนี้ แต่เท่าอย่ยังตก็าตามการปรับขึ้นค่าแรงงานลาวก็เป็นนโยบายที่ทางพรัฐบาลผมสุ้มใ่ในการแก้ไขบรรทัดขาของซีภายในเพื่อให้ลดน้อยถ้อยลงและเพื่อให้ประชาชนมีอยู่มีกินที่ดีขึ้นเพื่อให้แรงงานลาวสามารถเหนเวียงอยู่ภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทางมนนี้ก็เป็นข้อบลข่าวส้านที่ได้นำมาเสนอทุกคนได้หับโฮกันในมื่อน,นี้หากว่าคลิปนี้มีสาระประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในะการสร้างคลิปต่อไปขอขอบใจ